เฮ้ยเลิกอะไรของแกวะ คุณรักษาครับ คุณคุยกับผมบ้างก็ได้นะครับ ผมชื่อฉ่ำชื่นครับ
เอ๊ะพ่อไปไหนอะ สาว่าคุณลองถามเนี่ยผู้ชายอ้วนๆที่ใส่แว่นเนี่ยลุงสาค่ะ
เอ๊ะแล้วพ่อคุณชื่ออะไรนะ
มารุตค่ะ
โทษนะครับคุณมารุตอยู่แถวนี้ป่ะฮะ
มารุตเหรอ
ฮะ
เห็นบ่นปวดปวดหัวกลับไปบ้านแล้วไปแล้วล่ะ
ออกไปนานเนี่ยครับ
เกือบชั่วโมงแล้วมั้ง
พ่อ
อ้าวสา
สวัสดีครับ
เฮ้อ
สวัสดีจ้ะ
ลุงก็ไปด้วย
โอกาสช่วยงานด้วยแล้วกัน
เอ้า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแทนหลานด้วยครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงบ้านมารุตอยู่ไหน
ครับไม่เป็นไรฮะคนกันเอง
ครับ
อ้าว
ถือเป็น
คุณลุงโทษนะครับ บ้านคุณมารุตนี่อยู่ไกลจากที่นี่ไหมฮะ
บ้านมารุตเหรอ
ฮะ
ไม่ไกลแล้วอยู่แถวๆนี้
คือผมมีธุระด่วนต้องคุยกับคุณมารุตคุณลุงช่วยเขียนแผนที่ผมนี้ได้ไหมครับ
ได้
ขึ้นรถเลยฮะ
เอาไป
นี่นะครับ
เดี๋ยวกระดาษนี้นะ
กระดาษ ปากกาอยู่นี่
นี่นะ ออกจากวัดนี่ก็ ไปทางซ้ายเอ๊ะ มันไม่ใช่ซ้ายนี่ว่า มันต้องไปทางขวาด้วย ใช่ใช่ใช่ ไปทาง
พ่อคะ พ่ออย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ ขอร้อง
ตอนออกจากวัดนี่มันก็ต้องเลี้ยวซ้ายสินะซ้ายซ้ายเฮ้ยไม่ใช่ซ้ายไม่ใช่ซ้ายต้องขวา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 เลี้ยวเข้าซอยไปลึกไหมนะลึกไหมลึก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 จนสุดซอยสุดซอยเลยสุดซอยเลย
อ้าวลุง นี่มันทางตันแล้วนี่ครับ นี่ผมก็ขับตามที่ลุงบอกมาทุกเลี้ยวเลย
ก็ลุงไม่รู้ตัวนี่หว่า อ้าวเฮ้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
พ่อคะ พ่อเดี๋ยวทำอะไรนะคะ
ตอนมาหลังเหรอเธอดูดีๆสิใครผิดเนี่ยฉันดูฉันว่าผิดเธอผิดขับรถมาให้เธอชนนี่ยะฉันขับรถจะไปทำงานแล้วยังไม่ได้ขับรถเล่นอย่างเธอไม่มีเวลาขนาดนั้น
โอ้ยายสองคนเนี่ยเถียงกันอีกนานเลยวะเนี่ย พ่อ
ไอ้หนุ่มง่ายๆเลยนะ วิ่งไปปากซอยอ่ะเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งซอยฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยแค่นี้ก็ถึงแล้ว
โอเคแล้วลุงกลับบ้านเองได้ไหมครับ
เออได้สิวะ อ่ะแผนที่
โอเคขอบคุณครับ
ถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ข้าพเจ้า นายมารุต สุภนิมิต ได้ทำจดหมายนี้ขึ้น เพื่อมิให้
พ่อคะ
การทำอัตตวินิบากกรรมของข้าพเจ้า
พ่อคะพ่อใจเย็นๆนะคะพ่อ พ่อใจเย็นๆนะคะ
ได้ เป็นที่เคลือบแคลง
โอ๊ยแต่เลิกดีไปไหนเนี่ยโอ๊ยพ่อใจเย็นๆนะคะ
เพราะชีวิต
เลิกดีไปไหนเนี่ยอยู่ไหนอะเมื่อไหร่จะมาสักทีนึง
ทั้งหมด ของข้าพเจ้า
ต้องอยู่ที่วัดแน่เลยอะใช่ละ
ไม่เหลืออีกแล้ว
ต้องอยู่ที่วัดแน่เลยแล้วเขาจะมาถูกได้ยังไงอะ โหเอ้ยยายสาสุวรรณก็เตือนแล้วว่าอย่าแวะไปแวะมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
ข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่า
ต้องนึกถึงวัดนะสานึกถึงวัด
เหตุการณ์เช่นนี้
ชแวบ อ๋อยังอยู่ที่เดิมอีกทำอะไรไม่ถูกละ
น้องปากซอยนี่ไกลไหมครับ
ครับปากซอยเหรอครับพี่อยู่นู้นนี่มันก้นซอย
ฮะ นี่ก้นซอย
ครับ
ปากซอยอยู่นู่น
นู่นครับ
ลุงเอ้ยลุง เอาไงดีวะกู มอไซค์ก็ไม่มี เดินก็ไม่ไหว ชีวิตคนอยู่ในมือเราโอเค โทษครับโทษครับ
มาขวางทางนี้อยากตายด้วยไงยะ
คือไม่ใช่ฮะคือผมมีเรื่องสำคัญจริงๆนะครับจะรบกวนติดรถคุณอาไปลงหน้าปากซอยนี้ได้ไหมครับ
งั้นไปก็ได้เห็นว่าหล่อหรือถึงให้ไปน่ะ
ขอบคุณครับ
โอ๊ยต้องไปที่วัดสิวัดนึกถึงวัดภาษานึกถึงวัดนะวัดวัดวัดตั้งสติให้ดี วัดวัดมีศาลามีอุโบสถมีต้นไม้ วัด
เฮ้ยนี่ไปไหนกันมาใช่ไหมมาแล้วป่านนี้จนคนก็กลับกันหมดแล้วเห็นไหม
ก็ติดรถพ่อหนุ่มคนตะกี้เนี่ยสิเข้าไปเขาจะไปบ้านมารุตน่ะ
มารุตมาเจอไหมอะมารุตน่ะ
ไม่เจอหรอก รถมันชนกันปิดทางไปไม่ถึงเลยบอกทางให้เขาพ่อหนุ่มวิ่งแจ้นไปเลย
จริงนะ
จริงสิ
งั้นไม่เป็นไรงั้นกลับบ้านก่อนนี่คนก็กลับกันจะหมดแล้วไปแล้วมา
วิ่งไปเหรอบ้าหรือเปล่าอ่ะโอ้โห